สวัสดีค่ะ เด็กๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูนุ่นอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาห้องสมุดกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ เด็กๆ คะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะลูก คุณครูก็ได้สอนเด็กๆไปในเรื่องของคำในภาษาไทย คำที่มักเขียนผิด คำพื้นฐานสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ที่เด็กๆนักเรียนควรรู้จักในหมวดหมู่พยัญชนะ พอสำเภา มอม้า และยอยักษ์ใช่ไหมคะลูก สำหรับชั่วโมงนี้นะคะลูกคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนและทำความรู้จักคำในภาษาไทย คำที่มักเขียนผิด คำพื้นฐานสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ในหมวดหมู่พยัญชนะตัวอื่นนั่นก็คือ รอ เรือ ลอ ลิง วอ แหวน สอศาลา และสอฤาษีค่ะ ทั้งหมดห้าตัวอักษรด้วยกันนะคะลูก ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ เรามาดูคำในภาษาไทย คำที่มักเขียนผิด คำพื้นฐานในหมวดหมู่พยัญชนะตัวแรกนั่นก็คือรอเรือค่ะ รอเรือนะคะ เป็นพยัญชนะไทยตัวที่สามสิบห้าค่ะ ในบรรดาพยัญชนะ สี่สิบสี่ ตัวทั้งหมดของอักษรไทยนะคะลูก ในลำดับถัดจากยอยักษ์และก่อนหน้าลอลิงค่ะ จัดอยู่ในกลุ่มอักษรต่ำนั่นเองค่ะ นักเรียนคะ เรามาดูคำแรกในหมวดหมู่พยัญชนะรอเรือกันค่ะ คำแรกค่ะ คำคำนี้อ่านว่ารณรงค์ค่ะ รณรงค์อ่านว่ารณรงค์ รณรงค์ประกอบไปด้วยรอเรือนอเนน รอเรืององูคอควายการันค่ะ รณรงค์มีหนึ่งคำนะคะ แต่สามพยางค์ค่ะ รณรงค์นะคะ รณรงค์นะคะ ลูกเขียนแบบนี้นะคะ รอเรือนอเนน รอเรืององูคอควายการันนะคะ ต้องมีคอควายการันด้วย แต่นักเรียนนะคะมักเขียนผิดเป็นรอเรือนอเนน รอเรืององู แล้วไม่ได้เติมคอควายการันนะคะ หรือบางคนนะคะก็เขียนรอเรือนอหนู รอเรืององู แล้วคอควายการัน นักเรียนคะ นักเรียนจำใหม่นะคะลูก รณรงค์ รอเรือนอเนน รอเรืององูคอควายการันค่ะ รณรงค์นะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่า รถจักรยานยนต์ค่ะ รถจักรยานยนต์อ่านว่ารถจักรยานยนต์ รถจักรยานยนต์ประกอบไปด้วย รอเรือ ถอถุง จอจาน ไม้หันอากาศกอไก่ รอเรือ ยอยักษ์สระอานอหนู ยอยักษ์นอหนู ตอเต่าการันค่ะ รถจักรยานยนต์นะคะ รถจักรยานยนต์มีหนึ่งคำค่ะ แต่กี่พยางค์เอ่ย รถจักรยานยนต์หนึ่งคำนะคะ ห้าพยางค์ด้วยกันนะคะลูก แต่เด็กๆคะ เด็กๆดูนะคะลูก รถจักรยานยนต์นะคะ มีตัวการันด้วยนะคะ นั่นก็คือตอเต่าการันค่ะ แต่เด็กนักเรียนนะคะ มักลืมนะคะ มักลืมเติมตัวการันนะคะ เห็นไหมคะลูกคำที่นักเรียนมักเขียนผิดนะคะ รอเรือนะคะ ถอถุง จอจานไม่หันอากาศกอไก่รอเรือ ยอยักษ์สระอานอหนู ยอยักษ์นอหนู แล้วลืมเติมตัวการันนะคะ เด็กๆคะ รถจักรยานยนต์ใช้ต่อเต่าการันนะคะลูก คำต่อไปค่ะ คำว่ารสนิยมหรือรสนิยมนะคะ คำนี้อ่านได้สองแบบด้วยกันนะคะ รสนิยมก็ได้ รสนิยมก็ได้นะคะลูก รสนิยมหรือรสนิยมนะคะ เขียนอย่างไร ประกอบไปด้วย รอเรือสอเสือ นอหนูสระอิ ยอยักษ์มอม้าค่ะ รสนิยมหรือรสนิยมนะคะ แต่เด็กๆนักเรียนมักเขียนผิดเป็นรอเรือดอเด็ก นอหนูสระอิ ยอยักษ์มอม้านะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่ารสสุคน รสสุคนอ่านว่ารสสุคน รสสุคนประกอบไปด้วยรอเรือสอเสือ สอเสือสระอุคอควายนอหนูทอธงการันค่ะ รสสุคน แต่เด็กๆนักเรียนมักเขียนผิดเป็นรสสุคน รอเรือสอเสือ สอเสือสระอุคอควายนอหนูทอธงสระอุการัน นักเรียนคะ รสสุคนมีตัวการันนั่นก็คือทอธงการันนะคะ แต่ทอธงการันไม่มีสระอุนะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่ารมณี คำแรกนะคะลูก รมณีอ่านว่ารมณี รมณีประกอบไปด้วยรอเรือมอม้านอเนนสระอีค่ะ ส่วนคำที่สองนะคะลูก อ่านว่ารมณีเหมือนกันนะคะ รอเรือมอม้านอเนนสระอียอยักษ์การัน ทั้งสองคำอ่านว่ารมณีนะคะ เหมือนกันนะคะ แต่เวลาเขียนนะคะลูก เขียนไม่เหมือนกัน ต่างกันตรงที่รมณีคำแรกนะคะ ไม่มียอยักษ์การัน ส่วนรมณีนะคะ รมณีคำที่สองนะคะลูก มีตัวการันนั่นก็คือยอยักษ์การันนะคะลูก ความหมายก็ต่างกันเช่นกันนะคะ รมณีนะคะ ตัวแรกนะคะ มีความหมายว่าผู้หญิงค่ะ คำที่ไม่มียอยักษ์การันนะคะลูก มีความหมายว่าผู้หญิงนะคะ ส่วนรมณีนะคะลูก ตัวที่สองนะคะ คำที่สองที่มียอยักษ์การันนะคะลูก มีความหมายหมายถึงหน้าบันเทิงใจค่ะ นะคะ ดังนั้นคำว่ารมณีนะคะลูก หนึ่งคำ สามพยางค์นะคะลูก เขียนแตกต่างกันนะคะ ตรงมียอยักษ์การันกับไม่มียอยักษ์การัน และความหมายก็ต่างกัน ดังนั้นเวลานักเรียนจะนำคำว่ารมณีไปใช้นะคะ ลูกเด็กๆควรรู้จักความหมายของคำเสียก่อนนะคะ คำต่อไปค่ะคำว่าระโหฐาน ระโหฐานอ่านว่าระโหฐาน ระโหฐานประกอบไปด้วยรอเรือสระโอหอหีบทอฐานสระอานอหนูค่ะระโหฐานแต่เด็กๆนักเรียนมักเขียนผิดเป็น รอเรือสระโอหอหีบทอถุงสระอานอหนูใช่ไหมคะลูกระโหฐานใช้ทอฐานนะคะลูกไม่ได้ใช้ทอถุงนะคะคำต่อไปค่ะคำว่าระบบนิเวศระบบนิเวศอ่านว่าระบบนิเวศระบบนิเวศประกอบไปด้วยรอเรือสระอะบอยไม้บอยไม้นอหนูสระอิสระเอวอแหวนสอสลาค่ะระบบนิเวศนะคะแต่เด็กๆนักเรียนบางคนนะคะ มักเขียนผิดเป็นระบบนิเวศใช่ไหมคะคำว่าเวทนักเรียนมักเขียนผิดนะคะบางคนก็เขียนสระเอวอแหวนทอทหารนะคะบางคนก็เขียนเป็นสระเอ วอแหวนนะคะสอสลานะคะลูกแล้วเติมนอหนูการันแบบนี้นะคะลูกซึ่งคำว่าระบบนิเวศนะคะเวทสระเอวอแหวนสอสลาค่ะไม่มีตัวการันนะคะลูก คำต่อไปค่ะคำว่ารันจวนรันจวนอ่านว่ารันจวนรันจวนประกอบไปด้วยรอเรือไม้หันอากาศยอหญิงจอจานวอแหวนนอหนูค่ะรันจวนแต่เด็กๆนักเรียนมักเขียนผิดเป็นรอเรือไม้หันอากาศยอหญิงจอจานวอแหวนนอเนนนะคะบางคนก็เขียนเป็นรอเรือไม้หันอากาศนอหนูจอจานวอแหวนนอหนูค่ะนักเรียนคะรันจวนนะคะลูกเขียนแบบนี้นะคะลูกรันจวนนะคะหนึ่งคำสองพยางค์ค่ะประกอบไปด้วยรอเรือไม้หันอากาศยอหญิงจอจานวอแหวนนอหนูค่ะรันจวนคำต่อไปค่ะคำว่าริบบิ้นริบบิ้นอ่านว่าริบบิ้นริบบิ้นประกอบไปด้วยรอเรือสระอิบอยไม้บอยไม้สระอินอหนูไม้โทค่ะริบบิ้นนะคะแต่เด็กๆนักเรียนมักเขียนผิดเป็นแบบนี้ค่ะรอเรือสระอีปอปลาบอยไม้สระอีนอหนูไม้โทค่ะนักเรียนคะริบบิ้นนะคะลูกริบรอเรือสระอิบอใบไม้นะคะลูกบอใบไม้สระอินอหนูไม้โทนะคะริบบิ้น ต่อไปค่ะเรามาดูคำในภาษาไทยในหมวดหมู่พยัญชนะลอลิงกันบ้างนะคะลูกลอลิงคือพยัญชนะไทยตัวที่สามสิบหกค่ะเป็นพวกอักษรต่ำค่ะ คำแรกค่ะคำว่าละมุนละไม ละมุนละไมอ่านว่าละมุนละไม ละมุนละไมประกอบไปด้วยลอลิงสระอะมอม้าสระอุนอหนูลอลิงสระอะสระไอไม้มาลายมอม้าค่ะละมุนละไมนะคะละมุนละไมมีหนึ่งคำนะคะสี่พยางค์ด้วยกันแต่เด็กๆนักเรียนนะคะมักเขียนผิดเป็นละมุนละไม ไม่มอม้าไม่หันอากาศยอยักษ์ใช่ไหมคะลูก เด็กๆชอบเขียนแบบนี้นะคะลูก ถ้าเด็กๆเขียนแบบนี้นะคะ ละมุนละไมมอม้าไม่หันอากาศยอยักษ์ไม่แบบนี้นักเรียนเขียนผิดนะคะลูก ละมุนละไมสระไอไม้มาลายมอม้านะคะ ถึงถูกต้องนะคะคำต่อไปค่ะคำว่า ละเอียดละออ ละเอียดละออ่านว่าละเอียดละออ ละเอียดละออประกอบไปด้วยลอลิงสระอะค่ะสระเอออ่างสระอียอยักษ์ดอเด็กค่ะลอลิงออ่างออ่างค่ะละเอียดละออนะคะแต่เด็กๆนักเรียนมักเขียนผิดเป็นลอลิงสระอะสระเอออ่างสระอีออ่างดอเด็กลอลิงสระอะออ่างออ่างนะคะถ้าหากนักเรียนนะคะเติมสระอะนะคะลูกด้านหลังคำว่าละออนะลูกนะขอขอโทษค่ะด้านหลังลอลิงนะคะตรงคำว่าละออนะลูกนะถ้านักเรียนเขียนแบบนี้นะคะลูกเขียนแบบที่คุณครูขีดเส้นให้น้องดูนะคำนี้นักเรียนจะเขียนผิดนะคะลูกดังนั้นละเอียดละออนะคะละออไม่มีสระอะนะคะอย่าเติมมานะคะลูก คำต่อไปค่ะคำว่าลิปสติกลิปสติกอ่านว่าลิปสติกลิปสติกประกอบไปด้วยลอลิงสระอิปอปลาสอเสือตอเต่าสระอิกอไก่ค่ะลิปสติกแต่เด็กๆนักเรียนมักเขียนผิดเป็นลอลิงสระอิบอใบไม้สอเสือตอเต่าสระอิกอไก่นักเรียนคะลิปสติกนะคะลูกลอลิงสระอิ ปอปลานะคะสอเสือตอเต่าสระอิกอไก่ค่ะลิปสติกนะคะคำต่อไปค่ะคำว่าเล่นพิเรนเล่นพิเรนอ่านว่าเล่นพิเรนเล่นพิเรนหนึ่งคำสามพยางค์นะคะประกอบไปด้วยสระเอลอลิงไม้เอกนอหนูค่ะพอพานสระอิสระเอรอเรือนอหนูทอทหารรอเรือการันค่ะเล่นพิเรนนะคะแต่เด็กๆนักเรียนนะคะมักเขียนผิดเป็นสระเอลอลิงนะคะไม้เอกนอหนูนะคะพอพานสระอิสระเอรอเรือนอหนูแล้วลืมเติมทอทหารรอเรือการันนะคะลูกถ้าเด็กๆลืมเติมตัวการันนะคะนักเรียนเขียนผิดนะคะคำว่าเล่นพิเรนนะคะลูกคำว่าเล่นพิเรนนะคะลูกมีตัวการันนั่นก็คือทอรอการันนั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่าลายเซ็นลายเซ็นอ่านว่าลายเซ็นลายเซ็นประกอบไปด้วยลอลิงสระอายอยักษ์สระเอซอโซ่ไม้แต่คูนอหนูค่ะลายเซ็นแต่เด็กๆนักเรียนนะคะมักเขียนผิดนะคะเพราะว่าเติมตอเต่าการันนะคะดังนั้นคำว่าลายเซ็นนะคะลูกลอลิงสระอายอยักษ์สระเอซอโซ่ไม้แต่คูนอหนูนะคะถูกต้องนะคะลูกแต่ถ้าหากนักเรียนเขียนเหมือนคำที่อยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะเติมตอเต่าการันคำนี้นักเรียนจะเขียนผิดค่ะคำต่อไปค่ะคำว่าลมปราณค่ะลมปราณอ่านว่าลมปราณ ลมปราณประกอบไปด้วยลอลิงมอม้าค่ะ ปอปลารอเรือสระอานอเนนค่ะ ลมปราณ แต่เด็กๆนักเรียนนะคะ มักเขียนผิดเป็นลอลิงมอม้าปอปลารอเรือสระอานอหนูนะคะ ลูกนักเรียนคะลมปราณนะคะ ลูกปราณนะคะ ใช้นอเนนนะคะ ใช้นอเนน ไม่ได้ใช้นอหนูแต่อย่างใดนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคำในภาษาไทยคำที่มักเขียนผิดคำพื้นฐานในหมวดหมู่พยัญชนะวอแหวนกันบ้างนะคะลูก วอแหวนคือพยัญชนะไทยตัวที่สามสิบเจ็ดค่ะ เป็นพวกอักษรต่ำค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่า วงวาน วงวานอ่านว่าวงวาน วงวานประกอบไปด้วยวอแหวนงองูสอสลาการัน วอแหวนสระอานอหนูค่ะ วงวาน แต่เด็กๆนักเรียนมักเขียนผิดเป็นวอแหวนงองูคอควายการัน วอแหวนสระอานอหนู นักเรียนคะ วงวานนะคะ วงใช้สอสลาการันค่ะ ไม่ได้ใช้คอควายการันนะคะ คำต่อไปค่ะ คำว่า วันทยาวุธ วันทยาวุธ อ่านว่าวันทยาวุธ วันทยาวุธประกอบไปด้วยวอแหวนไม่หันอากาศนอหนู ทอทหารยอยักษ์สระอา วอแหวนสระอุทอธงค่ะ วันทยาวุธนะคะ แต่เด็กๆนักเรียนมักเขียนผิดเป็นวอแหวนไม่หันอากาศนอหนู ทอทหารยอยักษ์สระอา วอแหวนสระอุทอผู้เฒ่าสระอิค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่าวันณโรค วันณโรคอ่านว่าวันณโรค วันณโรคประกอบไปด้วยวอแหวนไม่หันอากาศนอเนนสระโอรอเรือคอควายค่ะ วันณโรค แต่เด็กๆนักเรียนมักเขียนผิดเป็นวันแล้วโรคใช่ไหมคะลูกจำแบบนี้ใช่ไหมคะลูกวันนะคะวอแหวนไม่หันอากาศนอหนูนะคะสระโอรอเรือคอควาย ถ้าหากนักเรียนเขียนแบบนี้นะคะลูกเขียนแบบที่คุณครูวงกลมวอแหวนไม่หันอากาศนอหนูสระโอรอเรือคอควายนักเรียนเขียนผิดนะคะวันณโรคนะคะวันวอแหวนไม่หันอากาศนอเนนค่ะสระโอรอเรือคอควายค่ะวันณโรคนะคะ คำต่อไปค่ะคำว่าวายชนค่ะวายชนอ่านว่าวายชนวายชนประกอบไปด้วยวอแหวนสระอายอยักษ์ชอช้างนอหนูมอม้าการันค่ะวายชนแต่เด็กๆนักเรียนมักเขียนผิดเป็นวออายอวายชอโอนอชนเขียนตรงตัวแบบนี้เลยนะคะลูกซึ่งถ้าเขียนแบบนี้นักเรียนเขียนผิดนะคะวายชนนะคะชนต้องมีมอม้าการันด้วยนะคะลูก คำต่อไปค่ะคำว่าเวทมนต์เวทมนต์อ่านว่าเวทมนต์เวทมนต์ประกอบไปด้วยสระเอวอแหวนทอทหารมอม้านอหนูตอเต่ารอเรือการันค่ะเวทมนต์แต่เด็กๆนักเรียนมักเขียนผิดเป็นสระเอวอแหวนทอทหารมอม้านอหนูตอเต่าการันนักเรียนคะคำว่าเวทมนต์นะคะลูกมีตัวการันนั่นก็คือตอเต่ารอเรือการันค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูคำในภาษาไทยคำที่มักเขียนผิดคำพื้นฐานในหมวดหมู่พยัญชนะสอศาลากันบ้างนะคะลูกสอศาลานะคะ เป็นพยัญชนะไทยตัวที่ สามสิบแปด ค่ะ เป็นพวกอักษรสูงค่ะ คำแรกค่ะคำว่าศีรษะค่ะ ศีรษะอ่านว่าศีรษะ ศีรษะประกอบไปด้วยสอศาลาสระอีรอเรือสอฤษีสระอะค่ะ ศีรษะค่ะ แต่เด็กๆนักเรียนมักเขียนผิดเป็นสอศาลารอเรือสระอีสอฤษีสระอะนะคะ ถ้าเด็กๆเขียนเหมือนคำด้านหลังที่ครูกำลังวงกลมนะคะลูก นักเรียนเขียนผิดนะคะลูก คำที่ถูกต้องนะคะสอศาลาสระอีรอเรือสอฤษีสระอะค่ะ คำต่อไปค่ะคำว่าโศกสัน โศกสันอ่านว่าโศกสัน โศกสันประกอบไปด้วยสระโอสอศาลากอไก่สอศาลาไม่หันอากาศลอลิงยอยักษ์การันค่ะ โศกสัน แต่เด็กๆนักเรียนมักเขียนผิดเป็นสระโอสอศาลากอไก่สอศาลารอหันยอยักษ์การันค่ะ คำต่อไปนะคะอยู่ในหมวดหมู่พยัญชนะสฤษีค่ะสฤษีนะคะลูกคือพยัญชนะไทยตัวที่ สามสิบเก้า แล้วนะคะลูกเป็นพวกอักษรสูงนะคะคำในหมวดหมู่พยัญชนะสฤษีมีไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะลูกแต่คุณครูอยากให้นักเรียนทำความรู้จักคำคำนี้ค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ คำว่าสมาค่ะ สมาอ่านว่าสมา สมาประกอบไปด้วยสฤษีมอม้าสระอาค่ะหนึ่งคำสองพยางค์ค่ะ สมานะคะหมายถึงขอโทษนะคะลูก สมานะคะ แต่เด็กๆนักเรียนมักเขียนผิดเป็นสอเสือมอม้าสระอา สอสลามอม้าสระอา นักเรียนคะคำว่าสมานะคะลูกใช้สอฤษีนะคะสอฤษีมอม้าสระอาค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้ในเรื่องคำในภาษาไทยคำที่มักเขียนผิดคำพื้นฐานก็มีเพียงเท่านี้นะคะลูก เด็กๆคะเรียนเสร็จแล้วกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะลูกเพื่อผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเองสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ